ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกันทุกท่านในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ เดือนธันวาคม ในช่วงนี้ชาวราศีกันที่เคยมีอุปสรรคอะไรอยู่ ในช่วงนี้ก็จะเบาบางลงไปได้ช่วงต่อไปท่านจะมีโชคมีลาภมากขึ้น ในเรื่องของการเงินนั้นถ้าหากว่าคุณขาดมือ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ บางคนที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว ช่วงนี้ก็จะกลับมาดีจะมีความสุขเหมือนเดิมช่วงนี้ชาวราศี กันนั้นก็จะกลับมาดี ในด้านของสุขภาพอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็จะมีความแข็งแรงและจะมีความที่เรียกว่าไม่เจ็บไม่ไข้ แต่ก็ขอให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการที่เรียกว่าไปเหนือไปใต้อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงนี้ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นอย่าคิดมากถ้าหากว่าท่านคิดมากก็จะทำให้สุขภาพของท่านนั้นทรุดโทรมลงไปได้การงานภายในช่วงนี้ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นท่านจะทำอะไร ในเรื่องของการงานก็อาจจะมีการวุ่นวายอยู่ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในเรื่องของการงานก็ยังไม่ค่อยลงตัวดีในช่วงนี้ อาจจะมีการขัดแย้งเกิดขึ้นก็ได้ความคิดเห็นนั้นอาจจะไม่ตรงกันจะทำงานอะไรก็ให้ท่าน คิดดูดูให้ดีเสียก่อนและงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้าหากว่าไม่ลงตัวกันทำอะไรก็ทำไม่ได้ ก็ถือว่างานของท่านนั้นจะล่าช้าไปอีก บางท่านทำทำเสร็จแล้วก็ต้องกลับเอามาทำอีกจึง จัดว่าในเรื่องของการงานในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นยังไม่ลงตัว บางท่านนั้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะกลับมาดีต่อจากนี้ไปในช่วงของเดือนธันวาคมก็จะถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน ในช่วงนี้ดวงของท่านบางท่านก็ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ทำ บางรายนั้นก็มีคนยกย่องมีคนสรรเสริญและให้เกียรติกับตัวท่านบางท่านนั้นก็โชคดีได้มีตำแหน่งบางท่านนั้นก็จะมีงานเข้ามาหาท่านใหม่ๆอีกมากมายมีทั้งงานหนักและก็งานเบา ชาวราศีกันนั้นบางท่านนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันมันทำงานอันนี้ก็ถือว่างานดีเงินก็มีตามมาจึงทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองใช้บางท่านนั้นมีธุรกิจส่วนตัวก็จะมีรายได้ที่ดี ถึงท่านจะมีคู่แข่งในช่วงนี้แต่ก็สู้ท่านไม่ได้ถือว่า ในช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีกัน การงานทุกอย่างนั้นก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆสำหรับในเรื่องของโชคลาภช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นจะมีโชค เป็นระยะระยะเรียกว่า เป็นลาภที่ท่านตั้งใจและ ไม่ได้ตั้งใจลาภที่ท่านไม่ได้ตั้งใจนั้นก็คือ ได้ลาภมาจากตัวเลข ก็ถือว่าได้ปุ๊บรวยปั๊บ ได้จับเงินก้อนได้จับเงินหมื่นเงินแสน ชั่วข้ามวันข้ามคืนท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีกันอย่างง่ายดาย นี่เขาเรียกกันว่าได้ลาภที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจ และอีกอย่างหนึ่งคือลาภที่ท่านตั้งใจ นั่นก็คือจะเป็นลาภที่ท่านเคยรอคอย นั่นก็คือท่านไปรับจ้างหรือว่าไปทำงานเกี่ยวกับเอาหยาดเหงื่อนั้นไปแลกกับเงินอันนี้ก็ถือว่าท่านก็จะได้เงินได้ทองมาหาท่านอีกระยะหนึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันบางท่านนั้นได้มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษก็มี ในเรื่องของการเงินก็ถือว่า ท่านจะมีรายรับอยู่มาก แต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่ด้วยในช่วงนี้ ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นบางท่านก็ต้องจ่ายค่าโน่นค่านี่บางท่านนั้นก็ต้องจ่ายค่ารถค่าเช่าบ้าน หรือว่าท่านไปเช่าร้านค้าขายของ ท่านก็จะต้องมีรายจ่ายในช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นรายจ่ายที่ธรรมดาเราจ่ายไปแล้วเราก็ได้สิ่งของของเรากลับคืนมาในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะไม่เดือดร้อนเท่าไรสำหรับในเรื่องของการเงินการทองเพราะว่าท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ การเงินการทองนั้นท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้จึงทำให้ตัวของท่านนั้นมีรายจ่ายก็ไม่เดือดร้อน ในเรื่องการทำมาหากินของชาวราศีกันในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศี กันนั้นมันขยันทำงานก็จะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นก็ล้วนรู้สึกว่าจะเป็นงานที่ดีๆทั้งนั้นในช่วงนี้ในช่วงนี้ในเรื่องของความรัก เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้เจอเจอเนื้อคู่ ของท่านในช่วงนี้แต่ก็ให้ท่าน ดูให้ดีๆเสียก่อนก่อนที่ท่านจะตัดสินใจอะไรลงไป บางคนก็เข้ามาด้วยความหวังดีหรือว่ามาด้วยใจรักแต่บางคนก็เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีการคบคนในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันชาวราศีกันนั้นถ้าหากว่ามีคนเข้ามาพูดจาหรือมาชักชวนให้ท่าน ไปร่วมทำงานหรือไปลงทุนอะไรในช่วงนี้ ท่านก็อย่าเพิ่งตกลงใจอาจจะเป็นเหยื่อของเขาได้ เราจะต้องเสียใจในภายหลังเพราะฉะนั้นท่านจะต้องคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาราศีของท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ดีจะมีคนให้เกียรติ จะเอ่ยปากขอร้องอะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ จะมีความสำเร็จท่านจะติดต่ออะไร เข้าไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ ชาวราศีกันในช่วงนี้ในเรื่องของการงานที่ท่านทำภายในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้นั้นงานของท่านจะมีความราบรื่น ถ้าหากว่าท่านเปิดกิจการค้าขายก็จะขายดิบขายดีในช่วงนี้จะมีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่มาให้การสนับสนุนทำให้กิจการของท่านนั้นเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านเป็นเจ้านายก็ขอให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ท่านจะใช้ลูกน้องในช่วงนี้ก็ถือว่าดีลูกน้องก็จะรักใคร่กันดีถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภจะมีโอกาสที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรเจ้านายก็ให้กำลังใจท่านทั้งนั้นในช่วงของเดือนธันวาในช่วงนี้ถือว่า ดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นการเงินการงานในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นการเงินการทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนธันวาตั้งแต่วันที่สี่ ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลนั้น ดวงชะตาของชาวราศีกันก็จะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเปลี่ยนไปในทางที่ดี ท่านจะประกอบกิจการอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ชาวราศีกันในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ท่านจะทำอะไรท่านรีบทำได้เลยในเรื่องของการงาน รับรองว่าท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น บางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าทำงานกับโรงงาน อันนี้ก็ถือว่าดี ท่านทำแล้วจะมีคนยกย่องท่านในเรื่องของผลงาน ผลงานแต่ละชิ้นที่ท่านทำออกมานั้น ล้วนแต่มีชื่อเสียงและมีความโดดเด่น ใครทำไม่ได้ท่านทำได้ ในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ท่านจะไปติดต่อในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงาน ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านจะไปพบปะสังสรรค์กับผู้คน อีกมากมายรวมถึงในเรื่องของกิจการต่างๆ ท่านอาจจะได้เป็นผู้นำของชุมชน บางคนก็ยกย่องให้ท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตได้มีชื่อเสียงโด่งดัง วงตระกูลของท่านก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของครอบครัวของท่านก็จะมีกินมีใช้อยู่เสมอ ท่านจะทำอะไรก็ไม่มีใครเข้ามาขัดขวาง ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจบุญสุนทาน อีกต่างท่านชอบทำบุญชอบ เรียกว่าให้ทานคนผู้ยากไร้ ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจดีมีน้ำใจช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดีท่านทำอะไรท่านก็ไม่เคยรังเกียจใคร ทำด้วยใจจริงทั้งนั้นผลงานของท่านก็มีความโดดเด่น ใครเห็นใครก็ชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องในเรื่องของผลงาน ท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต มีคนให้การสนับสนุนท่านอีกมากมายในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นถือว่าดวงดีอย่างมากๆการเงินการทองก็หลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ชนิดที่เรียกว่าไม่ขาดสายท่านจะมีรายได้หลายช่องทางการเงินการทองนั้นถือว่าท่านหาไม่ยาก ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามั่งมีเงินทองทำให้ตระกูลของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีจะมีคนให้เกียรติและมีคนนับหน้าถือตาท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะได้คู่ครองที่ดีเขาจะเป็นคนที่เรียกว่า ทำอะไรก็ตามใจจะไปเหนือไปใต้ไปด้วยกันหรือทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือจึงทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญต่อไปท่านก็จะมีบุตรเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองในเรื่องของการครองเรือนนั้นก็ถือว่ามีความสุขอยู่เสมอ แต่สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้จะมีคนแอบมองแอบรักท่านอยู่แต่ท่านยังไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองท่านจะรู้ว่าใครชอบใครไม่ชอบในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านพยายามตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองถ้าหากว่าท่านเลือกคนดีท่านก็ได้ดีแต่ถ้าหากว่าท่านเลือกคนที่ไม่ดีท่านก็จะผิดหวังไปจนวันตายโบราณว่าปลูกเรือนให้ตามใจผู้อยู่สารเปลสารอูให้ตามใจผู้นอนเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเชื่อใครในเรื่องของความรักความใคร่นั้นถ้าหากว่าเราพอใจ เราเรียกว่าตกลงปรงใจก็ถือว่าโอเคท่านก็สละโสดได้จะเป็นการดีแต่ถ้าหากว่าท่านยังไม่ตกลงปรงใจยังไม่พอใจก็ให้ท่านบอกบ่ายเบี่ยงไปก่อนหรือว่ายัง อยากจะอยู่ต่อเป็นโสดต่อไปอีกก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นในเรื่องของความรักนั้นก็ไม่มีอุปสรรคอะไรบางคนนั้นรักกันมานานในช่วงต่อไปอาจจะได้อยู่ร่วมกันก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัย ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้บางท่านนั้นก็อาจจะมีโรคประจำตัวติดอยู่บ้างก็ให้ท่านไปหาแพทย์หรือว่าไปพบหมอบ่อยครั้งอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้ว เห็นดีเห็นงามก็ให้กดติดตามไว้ เราก็จะได้มาพบกันอีกในช่วงต่อไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ